คุณแม่คุณแม่คุณแม่ <laughs> คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ออกลูกมาได้ยังไงเนี่ยตั้งห้าตัว คุณแม่ปกติแมวเขาจะออกลูกกันแค่สี่ตัวนะคะ วันนี้คุณแม่ออกลูกห้าตัวเลย นี่แมวน้อยแมวน้อยของเรานี่นางเอกของเรานางเอกของเรา นางเอกนะ นางเอก คุณแม่คุณแม่ วันนี้เป็นวันพระนะคะ เป็นวันพุธเขาเรียกเป็งพุธนะคะ เป็นพุธเป็นวันพระแล้วก็วันพุธด้วย วันนี้จะให้แมวน้อยจับเลขกันนะคะเดี๋ยวให้น้องแมวกินนมก่อน น้องแมวกินนมก่อนนะคะ ให้น้องแมวกินนมคุณแม่อ้าคุณแม่ ให้น้องแมวกินนมก่อน ก่อนจะจับเลขกันแล้วก็ให้น้องๆกินนมก่อนนะ คุณแม่มีลูกห้าตัวอ้าทำไมนอนท่านั้นล่ะลูกกินนมท่านี้ล่ะ เอา นอนงี้เอา เอาคุณแม่เอา <laughs> จัดระเบียบ มีลูกห้าตัว นะคะเดี๋ยวให้เวลาน้องๆกินนมก่อนสักแป๊บนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจับเลขกันนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้เป็นวันพุธนะคะวันพุธที่หกเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นวันพระนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันพระขึ้นแปดค่ำวันนี้ก็จะมา จับเลขให้แมวน้อยจับเลขกันนะคะวันนี้ให้แมวน้อยจับเลขอ่ะไม่ทันไรแมวน้อยมาละนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะ ไล่เรียงนะคะตัวเลขไปทีละเบอร์นะคะให้รู้ว่าในตะกร้านี้ นะคะ จะมีตัวเลขทั้งหมดสิบหลักนะคะ ให้ดูว่าตัวเลขมีครบทุกหลักนะคะ เลขหลักแรกนะคะหลักศูนย์นะคะ หลักศูนย์ นะคะ หลักศูนย์เข้าไปก่อนนะจ๊ะเอาไม่ทันเราจะมาจับแล้ว <laughs> เบอร์หนึ่งนะคะ ไม่ทันอะไรจะมาจับแล้ว <laughs> ไม่ทันอะไรมาแล้วนะคะ ความซุกซนนะคะอ่ะเบอร์สามนะคะเออเบอร์สองนะคะ เบอร์สอง คลิปนี้ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ ความดูความซุกซนของแมวเนาะเบอร์สามนะคะ <laughs> เออเบอร์สามนะคะอ้าวเบอร์สี่นะคะเบอร์สี่ อ่าเบอร์ห้านะคะเบอร์ห้า จ้าเดี๋ยวแม่ให้จับลูกอ่าเบอร์ห้านะคะ ต่อไปเบอร์หกนะคะเบอร์หก จ้าเดี๋ยวได้จับแน่นอนลูกเออเดี๋ยวได้จับแน่นอนใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเบอร์เจ็ดนะคะ <laughs> โอเค อ้าวเบอร์แปดนะคะเบอร์แปดค่ะ ต่อไปเบอร์เก้านะคะ โอเค ทั้งหมดครบสิบหลักแล้วนะคะ เออ เราก็จะมาเล่นกันหนุกหนานหนุกหนานเนาะ อ่าจับเลยลูกจับเลยจับเลยลูกจับเลยอ่าเอาเลขอ่าเอามาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวอ่าสามตัวเอาออกอะไรลูกสามตัวออกอะไรลูกเขียงมาเลยลูกคาบมาก็ได้เอามาไม่ขอไม่ขออ่าหนึ่งหนึ่งใบไปแล้วนะคะทองสุกนะคะ ทองสุกอ่าทองสุกคาบมาเลยลูกอ่ะแปดค่ะแปดได้แปดนะคะ อ่าใบที่สองใบที่สอง ใบที่สองได้มาแล้วนะคะใบที่สองอะไรเอ่ยครับเลยทองย้อยอุ้ยหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะอ่าอุ้ยค่ะทองย้อยคาบออกมาเลยนะคะคาบออกมาเลยนะคะโอ้ครบแล้ว นะคะ ได้เบอร์สี่นะคะ โอเคค่ะ แปดหนึ่งสี่นะจ๊ะอ่าต่อไปเลขท้ายสองตัวอ่ะคาบเลยลูกคาบเลยคาบเลยคาบออกมาให้แม่ลูกเลขท้ายสองตัวลูกเลขท้ายสองตัวขอเลขท้ายสองตัวนะคะ คาบเลยโอ้โหบอกให้คาบก็คาบนะคะโอ้น้องบอกให้คาบก็คาบนะคะ อะไรอะทองสุกนะคะทองสุกอยู่แล้วนะคะ อันนี้เบอร์เก้านะคะ เลขท้ายสองตัวนะคะเบอร์เก้านะคะอ่ะคาบเลยลูกคาบเลยคาบเลยอ่าเลขท้ายสองตัวลูกเลขท้ายสองตัว โอ้โอ้โอ้โหตบออกมาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเลขท้ายสองตัว ได้เบอร์ห้านะคะเบอร์ห้านะคะเลขท้ายสองตัวนะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้ขนมให้รางวัลเด็กๆก่อนนะจ๊ะ โอเค นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ อันนี้ทองสุกนะคะน้องทองสุกของเราพอคาบเสร็จแล้วก็นั่งเป็นกลุ่มเลย <laughs> นะคะอันนี้ทองย้อยทองย้อย <laughs> อันนี้ทองดีค่ะทองดี ทองดีน้องทองดีน้องทองดีมาดูสังเกตการนะคะ ใช้ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะใช้ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ อ่ะทองดีลูกทองดีทองดีทองดี นะคะสวัสดีค่ะ โอเคนะจ๊ะเลขที่แมวน้อยจับไปเมื่อสักครู่ตะกี้นี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเลขนี้ใช้ดูเพื่อ เอ่อ ความบันเทิงนะคะความสนุกสนานนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะลูกแมวเกิดวันที่สองพฤษภาคมนะคะเป็นวันหวยออกนะคะ โอเคจ้า